จงมีสติกับทุกสิ่งที่เราทำคิดให้ดีกับทุกครั้งก่อนพูดไม่เยื้อให้ใครทนอยู่กับเราเลิกไขว่คว้าในสิ่งที่ขาดทำตามความสุขของตัวเองได้แล้วหัดปฏิเสธบ้างกับอะไรที่ทำไม่ไหวไม่เสียดายกับอะไรนานเกินไปมีความสุขกับการได้เล็กๆน้อยๆ เลิกตามความหวังกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อยู่กับปัจจุบันทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคุณโยมคนร้อยคน มองเราไม่เหมือนกันหรอกคุณโยม ดังนั้นอย่าพยายามใช้ชีวิตของเราให้ถูกใจคนอื่น ของที่มีค่า หากอยู่กับคนที่ไม่รู้คุณค่า ของสิ่งนั้นก็อาจจะดูไร้ค่า หากเราเป็นคนที่มีคุณค่าแต่คนอื่นไม่เห็นค่าก็อย่าเสียใจคุณโยม ขอให้ตระหนักรู้ว่าไม่ว่าจะมีใครเห็นค่าในตัวเราหรือเปล่าแต่เราก็ยังคงมีคุณค่าเท่าเดิมนะ จงภูมิใจในคุณค่าของตัวเองคุณโยม แล้วก็จงทำดีต่อไปเสมอ คนร้อยคนมองเราไม่เหมือนกันหรอก ดังนั้นอย่าพยายามใช้ชีวิตให้ถูกใจคนอื่นจนลืมว่าเราควรที่จะมองตัวเองยังไง ไม่มีใครจะมีเวลาดูเราได้นานๆหรอกคุณโยม สิ่งที่เขาแสดงออกเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นสิ่งสำคัญคือเราไม่ควรเอาความสุขของตัวเองเนี่ยไปฝากไว้กับสายตาของใครๆไม่มีใครจะอยู่กับเราไปทั้งชีวิต มีแต่เราเท่านั้นคุณโยมที่จะอยู่กับเราไปทั้งชีวิต อย่ายึดติดกับสายตาของคนอื่นอย่าสับสนกับคำพูดของใครๆชีวิตนี้เป็นของเราทุกข์และก็สุขเราควรกำหนดเองบางสิ่งก็อย่าอดทนจนตัวเองไม่มีค่านะเกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ยามย่ำแย่อย่าโทษฟ้าดิน ถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตาทุกข์หนักหนาอย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำใครดีกว่าใครอย่าไปสนใจจำจะสูงจะต่ำเราเป็นคนลิขิตเอง จำเอาไว้นะคุณโยมหากพบเจอคนดีต้องเกรงใจไม่ใช่คอยเอาเปรียบเพราะบางทีความดีของเขาเนี่ยอาจจะกำลังซื้อความจริงจากเราอยู่ก็ได้ แต่บางคนเนี่ยดีมาเราก็ควรดีกลับ ร้ายมาก็ไม่จำเป็นต้องร้ายกลับคุณโยมแค่เอาตัวเองออกมาห่างๆเหมือนเราหลีกหนีขยะอะไรอย่างเงี้ยน้ำขังไว้ไม่ไหลวนไปไหนย่อมกลายเป็นน้ำเน่าฉันใดสิ่งใดที่เราเก็บเอาไว้ในใจ ย่อมทำให้เราทุกข์ได้ฉันนั้น จำเอาไว้ว่าคำพูดที่ไม่ดีอยู่ที่ไหนก็ไม่ดีคุณโยมอยู่ที่ปากใครปากคนนั้นก็ไม่ดี อยู่ที่ใจใครใจคนนั้นก็ไม่ดีเพราะมันจะกลายเป็นขยะของหัวใจคุณโยม เราจะรู้จักนิสัยคนเนี่ยเวลาที่เราทุกข์นะ
รู้จักนิสัยของพี่น้อง
ตอนที่พ่อแม่แบ่งมรดกให้รู้จักนิสัยญาติตอนที่หยิบยืมรู้จักนิสัยคนรักตอนที่ไม่มีเงินรู้จักนิสัยสังคมก็ตอนที่ไม่มีผลประโยชน์นั่นเองโยมขึ้นชื่อว่าทำงานไม่มีงานไหนสบายหรอกคุณโยมบางงานเหนื่อยใช้แรงบางงานเหนื่อยต้องใช้สมองสะดวกแลกด้วยอะไรก็เลือกเอาเพราะทุกอย่างต้องแลกมาด้วยอะไรสักอย่างทั้งนั้นเพื่อแลกเงินและความสำเร็จ แต่อย่าลืมว่าลูกหมาไม่มีโอกาสตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่ลูกหมาก็ไม่เคยทำให้พ่อแม่น้ำตาตกคุณโยม ดังนั้นถ้าเราเหลี่ยมกับคนที่คอย support เราช่วยเหลือเรา สุดท้ายเราจะไม่มีคนที่ใจดีและก็หวังดีกับเรานะ และเราจะไม่เหลือคนคนนั้นในชีวิต จงอย่าทำร้ายคนที่เขาดีกับเรา จงอย่าเนรคุณคนที่เคยช่วยเหลือเรา ชีวิตไม่ได้ราบรื่นหรอกคุณโยม แค่หามุมสงบสงบให้ตัวเอง หามุมที่มันฮีลใจของเราให้ได้ ชีวิตมันก็ต้องไปต่อแบบสบายๆได้แล้วนะ อย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองกว้างๆ แล้วพามันไปสู้กับชีวิตต่อนะคุณโยมนะ เจริญพร